ในท่านทราบว่าพวกเราเนี่ยครับมาวันนี้เพื่อต้องการให้ท่านนำไปสู่การเจรจาให้รัฐบาลอยู่ได้พี่น้องประชาชนอยู่ได้และประเทศไทยก็อยู่ได้ครับวันนี้เราไม่ได้เรียกร้องให้รัฐบาลลาออกเลยครับวันนี้ถ้ารัฐบาลอยากอยู่ร้อยปีเราได้เลยเจ็ดร้อยเราก็ให้อยู่ครับ อยู่ได้ครับ แต่ถ้าดูเลือกตั้งเราแค่ไฟข้อเป็นทิศของคนบ้านเราใช่ไหมครับ แต่ว่าม็อบครั้งนี้ไม่มีการเมืองใดๆทั้งสิ้นพี่น้องครับผมจึงเรียนกับฐานว่าจะไม่ว่าจะเป็นชื่อถูกจำหนัก ที่ชื่อจะก้าวข้างควายไม่กันเลยแต่วันนี้ก็ไปเช็คทุกทีพวกผมอยู่อามาต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมและต่อเช้าพวกเราให้ชื่อต่างๆออกไปเลยครับผมจะนัดที่นี่เวลาห้าโมงเย็นเพื่อให้ป่าตอบชาวบ้านว่าถ้าต่อเช้าไปเจรจาและสรุปกันได้ผมก็จะมาบอกเพราะผมมีตัวเลขในใจแล้วท่านถึงไม่ได้ร้อยยี่สิบแต่พวกเราก็ต้องได้เท่าไรเราไปเจรจาถ้าจบได้ผมก็จะมาบอกที่นี่ว่าจบได้ถ้าจบไม่ได้พวกเราพร้อมต่อสู้ยืดเยื้อในจังในจังหวัดนครศรีธรรมราชจะพร้อมเชิญชวนมาอยู่จุดนี้จุดเดียวและยืดเยื้อจนรัฐบาลยอมใช่ไหมครับ นี่ครับผมก็คือเรียนกับท่านว่าวันนี้เราตั้งใจและเรียนกับชื่อถูกชื่อไม่ไหวเสื้อเลือกเสื้อแดงเชียร์นายกไม่กันเลยแต่พี่น้องครับให้บอกไปว่าพวกเราเป็น มาต่อสู้เพื่อเกษตรกรพวกเราไม่เรียกร้องให้รัฐบาลลาออกไม่เรียกร้องให้รัฐบาลยุบสภาแต่เรียกร้องให้รัฐบาล พาเราไปเจรจาในจุดที่เหมาะสมให้คนที่มีอำนาจตัดสินใจที่นายกยิ่งลักษณ์มอบหมายมาระมารับเรื่องนี้และตัดสินใจได้เลยถามเลยครับ และเป็นก็ขอวัดท่านยืนก็เรียกร้อง และการเรียกท่านได้พบกับพี่น้องประชาชนว่ารัฐบาลอีอยู่ปื้อ นะครับ ผมมียืนก็เรียกร้องท่าน ไม่มีได้ครับแต่ว่าพอผมอยากเจรจาครับ ใช่ไหมครับพี่น้อง วันนี้เราไม่ใช่เรียกร้องว่ารัฐบาลจะต้องยุบสภาการเมืองคนดูวันนี้โมนี่ยอราชการยิงลักกันปลื้ม นะ เมื่อเราไม่ด่านเลยนักอาวุธกับคนบ้านเรา แต่ว่า ตั้งทีนี้เราต้องได้โรยขึ้นนี่ดันแต่ว่า พี่น้องครับ เห็นมาเห็นมาเราอีดาปลื้ม รัฐมนตรีเราไม่ใช่ให้ช่วยเหลือเราได้มันต้องรัฐมนตรีจริงหนุ่ม พี่น้องครับ การเรียน ท่านพระท่านนายกพูดกลางเหรอ เลขไม่ชัดเลยด้วยนะ กราบเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรี ผ่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับ ตามที่พี่น้องประชาชน เกษตรกรผู้ปลูกยางพาราและปาล์มน้ำมัน ได้ออกมาเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลได้เข้ามาแก้ไขปัญหาราคาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำอย่างต่อเนื่อง ทำให้พี่น้องเกษตรกรได้รับผลกระทบ เนื่องจากปัจจุบันค่าครองชีพของพี่น้องเพิ่มมากขึ้น โดยมีเกษตรกรได้เข้าร่วมชุมนุมณบ้านควนหนองหงส์อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นเวลาหลายวันติดต่อกันนั้น ซึ่งรัฐบาลยังไม่ได้ให้ความสำคัญและแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง ประกอบกับผู้ชุมนุมซึ่งเป็นเกษตรกรยังไม่ได้รับยังได้รับบาดเจ็บจากการปะทะกับเจ้าหน้าที่ และยังมีผู้เสียชีวิตจากการถูกลอบทำร้ายในขณะร่วมชุมนุม ดังนั้นเครือข่ายภาคประชาชนเพื่อความเป็นธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราช และพี่น้องประชาชนอำเภอท่าศาลาอำเภอใกล้เคียงจึงขอเรียกร้องให้รัฐบาลให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหากับพี่น้องชาวภาคใต้โดยไม่เลือกปฏิบัติอย่างเป็นธรรมดังนี้ หนึ่ง ให้รัฐบาลได้มอบหมายให้ผู้มีอำนาจในการตัดสินใจเข้ามาแก้ไขปัญหาราคายางพาราและปาล์มน้ำมันตกต่ำอย่างจริงจังโดยไม่เลือกปฏิบัติกับพี่น้องชาวภาคใต้อย่างไม่เป็นธรรมโดยเร่งด่วนตบมือก่อนเรื่องที่พี่น้องครับ สอง ให้ผู้ว่าราชการจังหวัด เพิกถอนหมายจับแกนนำและผู้เข้าร่วมชุมนุมอันเกิดจากความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ได้รับอันเนื่องมาจากผลผลิตราคาตกต่ำอย่างต่อเนื่องในพื้นที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชและเรื่อง วันนี้คนที่ต่อสู้ทางการเมืองจะต้องไม่ออกไอต่อสู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรคนยากลำบากจะต้องไม่ถูกดำเนินคดีใช่ไหมครับ พี่น้องครับสาม ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวฆาตกรและผู้ที่อยู่เบื้องหลังก็ก่อเหตุลอบทำร้ายผู้ชุมนุมจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุดใช่ไหมครับ ใครก็แล้วแต่พวกเราไม่รู้ครับว่าใครทำแต่วันนี้ท่านในฐานะรัฐบาลท่านในฐานะ เป็นผู้ปกครองบ้านเมืองจะต้องเอาคนที่ทำผิดมาลงโทษให้ได้ไม่ว่าจะฝ่ายไหนก็แล้วแต่พี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชุมนุมด้วยกันเองไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หน้าที่ของรัฐไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่ไปทำลายผู้บริสุทธิ์ที่อยู่ในที่ในการไปช่วยเหลือพี่น้องไปร่วมชุมนุมกับพี่น้องจะต้องไม่ถูกตายฟรีใช่ไหมครับพี่น้อง ข้อที่สี่พี่น้องครับ รัฐบาลจะต้องไม่ใช้กำลังสลายการชุมนุมกับผู้เรียกร้องเพื่อความเป็นธรรมกรณียางพาราและ ปาล์มน้ำมันตกต่ำทุกรูปแบบใช่ไหมครับ วันนี้รัฐบาลเลิกคิดครับที่จะมาทำกับโม่เราเหมือนกับผู้หวาที่เราอยากให้ย้ายครับ วันนี้ท่านอยู่ไหน ท่านจะเล่นต้องเล่นเรื่องจริงวันนี้เหตุการณ์ม็อบไม่มาตรงนี้ตาผู้หวาคนนี้แขกามารับหนังสือใบนี้ครับ ใช่ไหมครับพี่น้อง วันนี้ผมเรียกร้องเลยตีช่องนะครับแกขี้กลาเผาเผาเผา พี่น้องครับ แกไปจะไล่ตังไว้ที่นู้แล้วคิดว่าเมื่อเราต้องอีที่กลับแกไม่กับท่านมาแต่ทีนี้ผู้อามาไม่รู้กี่วันแล้วพวกเราไม่ต้องเรื่องเป็นมัดที่เรียบร้อยใช่ไหมครับ ไม่มีคนกินเหล้าและต่อเช้าป้มนัดยืดเยื้อถ้าไม่จับต่อเช้าป้มนัดยืดเยื้อม็อบเราจะต้องเป็นม็อบที่มีคุณภาพที่สุดในประเทศไทยใช่ไหมครับ เนี่ยครับ ข้อที่ห้าเป็นข้อที่ท่านต้องรับ และต้องรับให้ได้และท่านจะต้องเซ็นรับให้พวกเรากันเพราะว่าข้อที่ห้าบอกว่าต้องไม่ดำเนินคดีใดๆทั้งสิ้นกับแกนนำและผู้เข้าร่วมชุมนุมในวันนี้ใช่ไหมครับ ไอ้นี่ท่านต้องตอบท่านต้องเซ็นตังค์กับผมแต่เดียว ผมบัตรตังค์แล้วนะครับการฝากท่านบอกว่าแนวทางการแก้ไขเรียนกับพี่น้องว่ามันก็ไม่สามารถจบกับผมกับท่านบนเวทีนี้ได้จะต้องนำไปสู่การเจรจาวันนี้ท่านนี้ท่านรองเลขาธิการนายกว่าได้มาชื่อเล่นว่าคอคอซิมบี้ณด้านนอกปัญหาใดวันนี้ผมคิดว่าตอนเช้าน่าจะไปสู่การเจรจานะครับการพี่น้องท่านดูท่านครับท่านพลตำรวจตรีธวัชบุญเฟืองรองเลขาธิการนายกครับสวัสดีครับ
ครับเรียนพี่น้องชาวนคร ท่าศาลาบ้านเราทุกคน เงื่อนไขที่อำนวยได้นำเสนอ สายันประสานมา สจเอดำเนินการมาในอำเภอที่นำเสนอตรงนี้ ผมในฐานะคนนครด้วยกันกับเรา ก็เห็นความเดือดร้อน เห็นความทุกข์ของชาวบ้านเช่นเดียวกัน สิ่งที่ผมได้มาอยู่ตรงนี้ ได้ใกล้ชิดท่านนายกรัฐมนตรีหญิงลักษณ์ชินวัตรนั้น ท่านได้สั่งการมาอย่างเด็ดขาดว่าในการดำเนินการกับมวลชนที่เขาเรียกร้องนี้ ไม่ต้องใช้กำลังในการดำเนินการ ให้รับฟังเหตุผล และให้แก้ปัญหาโดยความจริง ที่สามารถดำเนินการได้ แล้วเป็นที่พึงพอใจของทุกฝ่าย ในการดำเนินการในการเรียกร้องเกี่ยวกับการแก้ปัญหายางพาราในภาคใต้และภาคอื่นของประเทศ ท่านนายกรัฐมนตรีได้ฝากได้เน้นย้ำไว้กับท่านรองนายกที่เกี่ยวข้อง ว่าให้การแก้ปัญหาเนี่ยให้แก้ให้เบ็ดเสร็จ ให้แก้ให้ถาวรแก้ให้ยั่งยืนและแก้ในยาวนาน ในสิ่งนี้เอง จะต้องดำเนินการคุยกันด้วยความรอบคอบ ผมมาในวันนี้ มาในฐานะตัวประสาน ตัวรับเรื่อง กับแกนนำ ผู้เรียกร้อง ในชะอวด และในส่วนต่างๆของจังหวัดนคร ผมมาถึงวันเย็น ก็นั่งคุยงานกันอยู่กับไล่ไฟ น้องซายันโทรมาหาผมผมก็รับรับเซ็ตน้องก็เชิญมานี้ผมก็มา ในฐานะที่เราเป็นคนบ้านเดียวกันแล้วก็เห็น อกเห็นใจเข้าใจซึ่งกันและกันในการเดือดร้อน สิ่งที่เรียกร้องมาหาข้อนี่ ผมจำได้เกือบเม็ดแล้วนี่ที่ยืนฟัง